ประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีเรื่องราวสยองขวัญมากเป็นอันดับต้นๆของโลก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้กรุสยองจะพาเพื่อนๆไปรับชม คลิปถ่ายติดผีในประเทศญี่ปุ่นที่น่ากลัวและน่าสยดสยองจนทำให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่างแน่นอน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูด้วย และใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านนั้น ไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญ มานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดี นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ได้ถูกติดตั้งไว้บริเวณริมถนนแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น และในค่ำคืนฝนพรำค่ำคืนหนึ่ง มันก็บันทึกเหตุการณ์สุดหลอนนี้เอาไว้ได้ เพราะในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเลิกงานและเดินทางกลับบ้าน แต่อยู่ดีๆมันก็ได้มีร่างลึกลับร่างหนึ่ง โผล่ขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยร่างนั้นมีลักษณะที่เหมือนกับมนุษย์อย่างเราๆเป็นอย่างมาก แตกต่างกันก็เพียงแค่ มีร่างกายที่โปร่งใสมากกว่า จนไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และร่างนั้นก็ได้ยืนนิ่งอยู่ จนกระทั่งมีบุคคลคนหนึ่ง เดินมาและทะลุร่างนั้นไป ราวกับว่าไม่มีใครสังเกตเห็นร่างนั้นเลย ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปในที่สุด นี่เป็นคลิปที่ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ ในตอนที่เขานั้น ได้ไปรับชมการบรรเลงดนตรี ซึ่งได้ถูกจัดขึ้นในสถานที่แห่งหนึ่ง และในขณะที่วงดนตรีดังกล่าว กำลังทำการแสดงอยู่นั้น เขาก็ได้ถ่ายวิดีโอไปด้วย เพื่อบันทึกไว้ดูภายหลัง แต่ในขณะที่นักดนตรี กำลังบรรเลงท่วงทำนองที่ไพเราะอย่างจดจ่อ เมื่อเขาซูมเข้าไปใกล้ๆหญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางด้านขวาสุดของวง มันกลับมีนักดนตรีปริศนาอีกคน มานั่งบรรเลงอยู่ด้านข้างเธอ โดยที่เธอก็ไม่รู้สึกตัว และผู้ที่ถ่ายวิดีโอเอง ก็ไม่ได้สังเกตเห็นเลยแต่อย่างใด ทั้งๆที่ในตอนนั้น เธอเองอยู่ในบริเวณริมสุดแล้ว ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเขาได้ซูมออกมา ว่ามันไม่มีใครอยู่ข้างๆเธอ และเธอเป็นคนที่อยู่ริมสุดเพียงคนเดียวเท่านั้น มันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีใครมาอยู่ข้างๆเธอได้อีก นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ถูกติดตั้งไว้ในลานจอดรถของอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และมันได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าขนหัวลุกขึ้น เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันเก้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะปกติดี แต่แล้วอยู่ๆ กล้องวงจรปิดหมายเลขหนึ่ง มันก็ได้ส่ายไปมาอย่างไม่มีสาเหตุ โดยที่กล้องวงจรปิดหมายเลขสอง มันสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมด และมันก็ได้ปรากฏร่างของใครบางคน ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นมา และดูเหมือนว่าจะกำลังนั่งอยู่ในรถคันหนึ่ง ก่อนที่กล้องหมายเลขสอง จะตกลงมากระแทกกับพื้น และหมุนไปมาอย่างแรง ก่อนที่จะดับไป ถึงเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่ แต่มันก็น่าขนลุกอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ชายชาวญี่ปุ่นสองคน พวกเขาได้ชวนกันไปสังสรรค์ที่บาร์แห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น และเมื่อพวกเขาไปถึง ก็ได้ไปนั่งที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์บาร์ เพื่อกินดื่มและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน รวมทั้งพูดคุยกับบาร์เทนเดอร์ไปด้วย นอกจากนั้น สมาชิกคนหนึ่งก็ยังถ่ายวิดีโอ เพื่อบันทึกเป็นความทรงจำ และในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น เมื่อเขาถ่ายไปยังเพื่อนของเขา สลับกับถ่ายไปที่บาร์เทนเดอร์ อยู่ดีๆมันก็ได้มีเงาลึกลับสีดำ ปรากฏขึ้นมาตรงกระจกด้านหลัง ใกล้กับบริเวณตู้เก็บเครื่องดื่ม โดยที่เงานั้นมันก็ดูเหมือนว่ากำลังพยายามชะโงกเข้ามามองพวกเขาอยู่อีกด้วย โดยที่ในตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครรู้สึกตัวเลยแต่อย่างใดผู้ปกครองชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ได้พาลูกของเธอไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น โดยที่วันนั้นเป็นวันที่มีอากาศร้อน ทำให้มีคนอื่นๆเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก และลูกของเธอนั้นก็ได้ลงไปเล่นน้ำกับคนอื่นๆ โดยที่เธอเองจะเป็นผู้คอยดูแลความปลอดภัย นอกจากนี้ก็ยังถ่ายวิดีโอไปด้วย ในขณะที่ลูกของเธอ กำลังกระโดดลอยตัวอยู่ในสระน้ำอย่างสนุกสนาน ตอนแรกเราจะเห็นได้ว่าเด็กน้อยกระโดดขึ้นมาเพียงลำพังเท่านั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเด็กคนดังกล่าวกระโดดขึ้นมาอีก มันก็ได้มีร่างปริศนาของเด็กคนหนึ่ง ที่กระโดดตามขึ้นมาทางด้านหลังของเธอด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะในบริเวณดังกล่าว มีเพียงเด็กคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่กำลังเล่นน้ำอยู่ นี่อาจจะเป็นวิญญาณของใครบางคน ที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่หรือเปล่า เราก็ไม่อาจรู้ได้ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า